วันนี้นะครับผมได้รับเงินนะครับผมจากค่ายเกม แอล บี แอล Game นะครับได้ชำระเงินมาให้คุณนะครับเป็นจำนวนเงิน สองร้อยหกสิบแปดบาทจุดสี่เจ็ด สตางค์นะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเงินนะครับผมจากค่ายเกม
Okay.
แอล บี แอล Game นะครับได้ชำระเงินมาให้คุณนะครับเป็นจำนวนเงิน สองร้อยหกสิบแปดบาทจุดสี่เจ็ด สตางค์นะครับผมได้รับเมื่อเช้านี้เลยนะครับผมตอนเก้าโมงนะครับผมตอนเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับแอปที่ทำการจ่ายเงินมาให้นะครับผมก็คือ TaTa Game นะครับในส่วนของค่าย แอล บี แอล นะครับผมได้รับเงินวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับนี่เลยนะครับเวลา เก้าโมงสี่สิบเก้า นาทีนะครับเดี๋ยวส่วนรูปแบบแอปเนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าจะใช้งานอย่างไรนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
Okay.
สำหรับแอป TaTa นะครับผมเป็นรูปแบบนี้นะครับดาวน์โหลดฟรีนะครับที่ Play Store นะครับในส่วนของ App Store นะครับหรือว่า iOS เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะจะใช้งานได้แค่ Android เท่านั้นนะครับแอปนี้เป็นค่ายของ แอล บี แอล Game นะครับผมเป็นแอปที่สองครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับแอปนี้ก็เปิดมานานแล้วในส่วนของ TaTa นะครับตอนนี้เนี่ยมันก็มีหลายแอปที่ออกมาจากค่าย แอล บี แอล นะครับโอเคนะครับกดเช็คอินไปก่อนนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับสมัครผ่าน Facebook ได้เลยนะครับสมัครผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยนะครับในส่วนของ TaTa นะครับผมไม่สามารถสอนวิธีการสมัครได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมได้ทำการสมัครไปแล้วสำหรับใครมือใหม่เนี่ยก็สมัครผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ นะฮะกลับมาที่ตรงนี้นะครับตรงหน้านี้นะครับจะมีให้เราสมัครผ่าน Facebook นะครับเมื่อเราสมัครแล้วมันจะเป็นชื่อผู้ใช้ Facebook ของเรานะครับตรงหน้านี้ อ่าผมก็เป็นชื่องานฟรี ชาแนล นะครับเป็นชื่อของผมเองนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามาดูตรงนี้นะครับตรงรูปหมายการแชร์นะครับตรงหน้านี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของช่องตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการกรอกรหัสโค้ดนะครับการกรอกรหัสโค้ดเนี่ยถามว่าจำเป็นที่จะต้องกรอกไหมตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะกรอกหรือว่าไม่อยากกรอกการกรอกโค้ดเนี่ยจะทำให้เราได้รับเพชรเพิ่มเติมสำหรับการกรอกโค้ดนะครับถ้าคุณไม่กรอกจะถอนเงินได้ไหมก็ถอนได้นะครับไม่เกี่ยวกับการกรอกโค้ดนะครับในส่วนของค่ายนี้นะครับฟังไว้ดีๆนะของค่ายนี้เท่านั้นนะครับ ใครจะกรอกก็กรอกโค้ดที่ผมขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือได้เลยจะไม่กรอกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับโอเคนะครับในส่วนของหน้านี้มันจะมีในส่วนของรหัสโค้ดของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลิงก์แนะนำ นะครับผมถ้าหากว่าเราอยากจะเชิญเพื่อนนะครับก็กดคำว่าคัดลอกเลย นะครับคัดลอกไปแนะนำเพื่อนนะครับไปแนะนำเนี่ยก็คือให้เขากรอกโค้ดตรงนี้นะครับถ้าเขากรอกโค้ดของเรานะครับเราก็จะได้รับเพชรจากการกรอกโค้ดนั่นเองนะครับ เราจะได้จากเพื่อนนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการรับเพชรจากเพื่อนเนี่ยเรามาดูที่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนผู้เล่นหรือว่าจำนวนเพชรที่เราได้จากเพื่อนนั่นเอง เราเพียงแค่กดรับรางวัลเนี่ยก็คือเราจะได้รับเพชรแล้วจากเพื่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆเพิ่มเติมนะครับ มาดูที่รูปจอยเกมนะครับ แอป TaTa เนี่ยเป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ในส่วนของค่าย แอล บี แอล นะครับ ในเกม TaTa เนี่ย มันมีหลายเกมที่ให้เล่นนะครับผมไม่เหมือนกับตัวแอปอื่นๆนะครับ ในส่วนของค่าย แอล บี แอล นะครับ เป็นเกมเดียวนะครับ อันนี้เป็นเกมรวมนะ TaTa นะครับผมมันมีเกมเยอะนะครับ มันจะได้รับเพชรน้อยกว่าแอปอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันมีเกมให้เราเล่นเยอะนั่นเองนะครับ เราก็สามารถมาเล่นเกมพวกนี้ได้นะครับ เกมทั้งหมดนี้นะครับผมเล่นฟรีได้เลยนะครับ ไม่เสียเงินนะ เล่นฟรีได้เลยนะครับ ไม่เสียเงิน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเกมนี้แล้วกันนะครับ Popstar นะ มันน่าจะเล่นง่ายสุดแล้วเกมเนี้ย กดเริ่มเกมเลย เกมนี้เล่นง่ายนะครับ นี่ฮะ เราก็จิ้มจิ้มไปเรื่อยๆแค่นี้เองนะครับ หลายคนน่าจะเคยเล่นไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะ วันนี้ก็มาอัปเดตการถอนนะครับสำหรับแอป TaTa นะครับว่ามันยังจ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประวัติการถอนด้วยนะครับ ว่าผมถอนไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วกี่วันเงินเข้านะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับ ว่าถอนกี่วันเงินเข้านะ บางคนก็ถอนไปนะครับ ในส่วนของ TaTa นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้ในส่วนของเกมอื่นๆนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากรับเพชรคูณสองก็กดคำว่าคูณสองนะครับ โฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปที่หน้าแรกเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไปดูเมนูอื่นๆนะครับ ในส่วนของเกมเนี่ยทุกคนน่าจะเล่นเป็นกันแล้วนะ เพราะว่ามันไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะครับ เรามาดูที่รูปถ้วยรางวัลนะเนี่ยฮะ เป็นถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับ ตรงหน้านี้นะครับผมจะเป็นการจัดอันดับนะครับ หนึ่งถึงร้อย นะครับ ใครที่ติดอันดับสามนะครับผม หนึ่งถึงสาม เนี่ยเราจะได้รับเพชรตรงนี้นะครับ เพชรตรงนี้เนี่ยจะได้จากอะไรนะครับ ก็คือเราจะต้องติดอันดับนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของหัวข้อตรงนี้นะครับ ตรงรูปเครื่องหมายคำถามนะครับว่าเราเนี่ยจะทำอย่างไรถึงเราจะได้รับเพชรในส่วนของหน้าอันดับนะครับ ก็มีสามหัวข้อก็ลองอ่านดูนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเมนูแรกนะครับ ตรงนี้กดเข้าไป ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเช็คอิน แล้วก็ทำภารกิจรายวันนะ นี่ฮะ ภารกิจก็ให้ทุกคนเข้ามาทำภารกิจในแต่ละวันได้นะครับ กดรับไปนะครับที่ห้าเพชรนะ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าภารกิจนะครับ เราก็มาทำได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าตาการถอนเงินนะครับ กดมาที่รูปคนนะครับ แล้วก็ให้เรากดคำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผม หน้าตาการแลกเปลี่ยนนะครับ หนึ่งเลยเราจะต้องมีเพชร เพชรสีทองนะครับ ดูที่ด้านบนเลยนะครับ ว่าเรามีกี่เพชรนะครับ แล้วเราก็มาดูรายการแลกเงินนะครับว่า มันจะต้องใช้กี่เพชรในการแลกแต่ละดอลลาร์ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบสองบาทนะครับก็ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับสำหรับห้าดอลลาร์นะ หนึ่งแสนเพชรนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมได้ถอนไปที่สิบดอลลาร์นะประมาณสิบ หรือเท่าไหร่นี่นะผมจำไม่ได้ละนะครับประมาณสิบดอลลาร์นะครับนี่ นะครับรายการล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนห้า สองพันยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ยี่สิบเอ็ดเดือนห้านะครับ ยี่สิบเอ็ดเดือนห้าก็คือเดือนพฤษภานะครับผม เงินเข้าเดือนมิถุนายนนะครับก็หลายวันอยู่นะ นะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผมทำการถอนไปยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้าพฤษภานะครับผมน่าจะใช่นะครับยี่สิบห้านะ ไอ้ยี่สิบเอ็ดนะครับผมยี่สิบเอ็ดนะนี่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็คือวันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับ นับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับผมก็คือวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเงินเข้ามานะครับในส่วนของวันที่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนะครับซึ่งผมนับรวมกับเสาร์อาทิตย์ไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าเราก็รอเงินเข้าเหมือนกันนะครับจริงๆเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เขาจะไม่จ่ายอยู่แล้วนะครับในส่วนของ PayPal เนี่ยผมก็นับรวมไปเลยนะครับก็ลองหักลบเสาร์อาทิตย์ออกดูนะครับซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยมันก็ช้านะครับในส่วนของ TaTa นะครับผมรอตั้งยี่สิบกว่าวันนะครับผมก็ถือว่าช้าแต่ก็ยังเข้าอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังรอได้ นะครับผมสำหรับใครที่ ยังคิดว่า รอได้อยู่ก็ยังเล่นต่อได้ส่วนใครคิดว่ารอไม่ได้แล้วนะครับเงินมันยังไม่เข้าเนี่ยก็ให้เราทักไปที่เพจ TaTa เกมนะครับส่งข้อมูลไปสอบถามนะครับว่ายอดเงินที่ถอนอยู่เนี่ย ยังได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราสามารถติดต่อเขาได้ในส่วนของเพจ TaTa นะครับในส่วนของค่ายอื่นก็ติดต่อได้นะครับโอเคแอปนี้ก็ยังจ่ายอยู่ถึงมาช้าแต่ก็มาอยู่นะครับในส่วนของ TaTa เกมใครที่ยังอยากจะเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้สำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองนะครับลองได้ไม่เสียหายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับที่หลายๆคนคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่าอยากได้เงินเร็วๆเนี่ยทำอย่างไรนะครับก็คือต้องไปแนะนำเพื่อนนะครับถึงจะได้เงินเร็วที่สุดนะครับเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดแล้วสำหรับการได้รับเงินเร็วนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ